ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาทุกท่านมา จอบช่างนะครับ ดูช่างเขาคว้านเสื้อ คว้านเสื้อของคลิก 125 ใช่ไหมช่าง ช่างแต่ละที่ทำไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ช่างมันเถอะ พอแล้วแล้วนะครับ บางคนก็ช่างอีหลีนะครับ ช่างเป๊ะๆนะครับ ช่างต้อมนี่ช่างเป๊ะๆหรือช่างมันเถอะ
ช่างร้อย
ช่างร้อย
ร้อยเปอร์
ร้อยเปอร์เกินไหม ถ้าเกินนั่นดิ101 102นี่ไม่ได้นะช่างร้อย อันนี้เป็นของคลิก 125 ไอนะครับ เอ้า มันคือเดี่ยมดีอยู่ มันคือขาวอยู่ ควนนี่อย่าง ควนไปรอบนึงแล้วบ่ โอ้ ว่าอยู่ ควนไปรอบนึงแล้ว
หัวเราเล็กครับ ล้างสองรอบ
ช่างขอนั้นหน่อยนะช่าง ไอ้นั้นมาดูนะครับผม ผมทำไปเมื่อกี้เนี่ย ผมทำไป เขาบอกทำเกลียวหัวเทียมด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำปาดบ่านะ ปาดบ่า บ่ามันยืน ไม่รู้ว่าวาล์วขาดหรือเปล่าตัวนี้ ตัวนี้ผมก็เปลี่ยนหลอดไปนะครับ เปลี่ยนหลอดวาล์ว บูชวาล์ว ไกด์วาล์วนะครับ เนี่ย เปลี่ยนไปให้เขาเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเหลือเอามาปาดบ่านะ ปาดบ่าแล้วก็จะไปปาดหน้าอีกได้ปะเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่ปาดแล้วนะครับผม แต่ว่ามันพอเชื่อมแล้วมันเยินขึ้นมา ส่วนนี้ไม่สำคัญครับ ปล่อยไป ส่วนนี้เกลียวก็ทำประมาณนี้นะ ไม่สวย พอใช้ได้เป็นพอนะครับ เนี่ย อันนี้ก็ลูกมัน คลิก 125 กระโปรงสั้นนะครับเนาะ ลูกร้อยนะ กระโปรงมันจะสั้นนะ ถ้าสั้นนี้ก็ต้องทำ อ้าว KWN 110 ป่ะ ฮะ
ใช่ครับ
KWN ใช่ไหม อันนั้น KWW เออ KWN มัน 110 ไงเนี่ย KWN นี่ก็ไม่รู้นะ ใครรู้บอกทีนะครับ รหัสมันจำไม่ได้ จำเยอะไม่ได้ ปวดหัวพี่น้อง กระโปรงมันสั้น มันต้องเอาฟิตๆหน่อยได้ช่างนะ แต่ถ้ากระโปรงยาวเนี่ยมันหลวมได้ กระโปรงสั้นเนี่ยก็เอาฟิตๆ ช่างนี่ก็ ช่างมือหนึ่งนะ งานร้อย ช่างงานร้อย
เลย
ทำไปเคยมีปัญหาไหมช่าง
ไม่เห็นกลับมานะครับ
ไม่เห็นกลับมา
แต่เขาย้ายร้านครับผม
เขาไม่กลับมาเพราะเขาย้ายร้านไปทำที่อื่นนะครับ ทำไปวัดไปทีละ เขาเรียกทีละไมโครทีละจุดช่างทีละไมโคร
ไมโครหรือจุดแหละครับ
หมุนเข้าไปอย่างนี้นะครับคนใจร้อนทำไม่ได้นะครับ ต้องคนใจเย็นนะครับต้องใจเย็นจริงๆใจร้อนเนี่ยงานเขาเสียพัง อะไรฮอนด้าถ้าซื้อใหม่ก็แพงนะครับแต่ถ้าของเทียบของ สั่งในเน็ตก็ถูก เหลือเชื่อนะครับถูกก็ ถูกเกินนะพูดง่ายๆราคาหลักร้อย แต่ของแท้หลักพัน ตัวนี้มี 2,000 กว่าขึ้นนะครับถ้าของใหม่นะครับถ้าของแท้นะ เฉพาะเสื้อนะครับ ยังไม่รวมฝานะครับ เช็คพาร์ทอะไรอยู่ใน เน็ตนะครับของ Honda มีราคาบอกแพงทุกอย่าง เวอร์ ได้ยังช่างเนี่ยยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้ว ช่างร้อยนะครับช่างร้อย
ช่างต้อมอุดรครับไม่ใช่
ต้อมอุดร95ไม่ทำ
ทำ 100%
เคยคว้านพลาดไหมช่าง
พลาดบ่อยครับ
เอาเลย มีหน้าถึงบอกว่าไม่มีงานเด้งกลับเพราะว่าเขาไปทำที่อื่น ลูก KWN ป่ะ ใช่ป่ะใช่ KWN ไหม ทำเสร็จก็ต้องไปขัด เสื้อขัดน้ำมัน ดูความนิ่งของเข็มใช่ไหมช่างหรือไง
ไม่ทำงานครับตอนนี้
อ๋อมันอยู่ข้างบนโอ้ยผมนึกว่าทำไมมันไม่กระดิก อันนี้ผมไม่ได้สอนนะครับจะเอามาให้ดูเฉยว่าช่างเราทำงานแบบไหน งานที่ออกไปนะครับบางคนอาจจะไม่เคยเห็นก็เอาให้ดูเฉยนะครับ การทำงานของมัน ก็หมุนไปอย่างนี้แหละครับหมุนไปหมุนไป แต่จะเสียงดังบ้าง ถึงที่ทำงานก็พวกลมนะครับมีลมด้วย ก็จะได้ แต่ละบาทนะครับ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงอยู่นะครับเนี่ย ชั่วโมงไหมช่าง
ชั่วโมงละ100
ชั่วโมงละ100นะ ทำงานต้องวัดไปด้วย ได้แล้วป่ะช่าง
ได้แล้วครับ
เสร็จแล้วช่างก็จะไปขัดได้ป่ะเนี่ย ไปขัดให้มันเรียบ นะเรียบแล้วเนาะ ขัดนี้เอาอะไรผสมช่างน้ำมัน เครื่องหรือว่าน้ำมันโซล่าน้ำมันเอาโซล่า
โซล่า
ช่างเอาน้ำมันโซล่าหล่อลื่นนะครับ ให้ดูพอเป็นแนวทางนะครับผมไม่ใช่ได้เอามาสอนนะครับไม่ได้สอนวิธีทำนะครับให้ดูเป็นแนวทาง แต่ว่าใครมีพื้นฐานช่างก็เอาไปต่อยอดได้นะครับเห็นแป๊บเดียวก็อ๋อแล้วนะครับผม การทำงานแต่ละที่จะทำช่างแต่ละคนทำไม่เหมือนกันนะครับ แต่หลักการทำออกมามันขอให้ใช้ได้เหมือนกันพอนะครับผม เครื่องไม้เครื่องมือแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะ ประสบการณ์ช่างด้วยนะครับผม หลายอย่างนะครับ สุดท้ายขอให้ทำออกมาแล้วรถ ควันไม่ไหลใช่ไหมช่าง
ใช่
ควันไม่ไหลให้เป็นปิ้งไก่ก็พอนะครับผม ก็มีแค่นั้นนะครับ อะไรช่างล่ะ ผ้าทราย
หินขัดครับ
หินขัดทำไมเอาลวดมัดเอาอย่างนั้นช่าง
เป็นมาแบบนี้
ฮะ
มาแบบนี้
โอ้
สปริงครับสปริง
สปริงบ่ผมนึกว่าเอาลวดมัด เนี่ยที่พุ่งออกมานี่น้ำมันโซล่านะครับผม ตอนนี้ยังไม่หมุนใช่ไหมช่าง หาศูนย์หาตำแหน่ง เอาครับผมพอเป็นสังเขปนะครับผมขอบคุณช่างตั้มช่างร้อยนะครับตั้มอุดร
ต้องอุดร
ต้อมโอ้ยต้อมพูดผิดครับต้อมอุดรนะครับ ใครอยู่อุดรธานีก็
เดินได้ครับลองดู
รถวิ่งไม่ออกก็โทษช่างต้อมอุดรไปเลยนะครับ แต่ถ้าดีก็ กดไลค์ให้กันด้วยนะครับผมจากช่างต้อมอุดรนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ